โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับมา ก็วันนี้ผมก็จะมา บอกนะครับว่า แปลงดัมต้องแปลงอะไรบ้างนะครับ ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเดี๋ยวผมจะ บอกว่ามีอะไรที่ต้องเปลี่ยนบ้างนะครับผม แล้วผมก็เป็นดิสมาตั้งแต่เริ่มต้นนะแล้วผมก็มาแปลงเป็นดัมนะครับผมแปลงดัมหมดเลย แปลงดัมเจาะแท้เจาะนะครับของผมเป็นเน้นแท้หมดนะว่าเพื่อความปลอดภัยมันเจาะด้วยแล้วมันก็เป็นดัมด้วยนะ โอเคมาเริ่มจากข้างบนนะครับผมก็ ถอดเบรกบนเบรกเดิมออกหมดเลย แล้วก็ใส่เป็นของเวฟร้อยผมก็จกเวฟร้อยมือเบรกเวฟร้อยนะครับแต่ถ้าทุกคนใส่ของดีมอ่ะบางคันมันก็จะแบบ ระยะเบรกมันก็จะเดี๋ยวประมาณเนี้ยมันก็จะเบรกได้น้อยใช่ไหมล่ะ ผมไม่เอาเป็นของเวฟร้อยนะครับแม่งก็เบิกตรงหูเนี่ยถ้ากลัวมันล้มแล้วมันหักก็เบิกเนี้ย เบิกเนี่ยเป็นของแท้นะครับผมแล้วก็ใส่นี่เป็นของเทียมก็เนี่ย นะครับ มันก็จะเนี่ยระยะเบรกก็จะแบบเนี้ย ดู เหลือเยอะอะคือเบรกได้เหลือ ก็เปลี่ยนตัวนี้นะตัวนี้ เปลี่ยนสองตัวนี้นะครับแต่ถ้าซื้อมายกคู่มันก็จะมีให้มาเลย แล้วก็อันนี้ผมใส่น็อตพอดเอานะครับ แล้วแต่คุณจะใส่นะครับผมแล้วก็ คือถอดออกไปเลยนะครับนี่ถอดออกไปเลยถอดอันเดิมออกไปเลยเบรกเดิมอ่ะ แล้วใส่หูกระจก อันนี้ตัวนี้เข้าไปนะครับผม นี่ใส่ประมาณนี้นะครับผม นี่ โอเคก็ อย่างที่สองครับก็เป็น โช้คหน้าดัมนะครับที่ทุกคนขาดไม่ได้นะครับต้องเป็นโช้คหน้าดัมนะครับผมนี่ โช้คหน้าดัมก็เป็นโช้คหน้าดัม ของผม ใช้แท้กึ่งสั่งทำนะครับผมสั่งเอาของแท้ไปทำแม่สั่งเขาทำอ่ะให้ซื้อขาดของเขาอ่ะแล้วก็ให้เขาทำให้เป็นของแท้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ ทุกคนจะใส่เป็นเทียมจะอะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่สำหรับงบประมาณทุกคนนะครับ ส่วนผมก็มีงบหน่อยหรือว่าอยากแบบจบๆเลยก็เอาแท้ไปเลยนะครับผมนี่ ก็ของผม ก็โช้คก็ ประมาณนี้นะครับผมนี่ เป็นกึ่งหัวเพลากลมด้วยเป็นกึ่งได้เบามิลลิ่งได้เบานะครับผมเป็นโช้คเวฟร้อยแท้กึ่งนะครับ ตัดแกน 4.5 แล้วก็โหลดลงอีกครับรถผมตัดแผงคอนะครับมันเลยเตี้ยขนาดนี้ ครับก็จะมีหูกระจกกับมือเบรกที่ต้องแปลงนะครับแล้วก็ โช้คหน้าดัมคู่หนึ่งของดีมหรือของ110ดัมหรือว่าของเวฟร้อยดัมอะไรก็ได้นะแล้วแต่คุณจะเลือกใช้ นะครับหรือซื้อแบบจากพวกแบบเชือกร้านอะไรแต่งพวกพี่ก๊อตพวก วัยรุ่นทรงเชงที่เขาขายกันพวกพี่บอลกิตอะไรเงี้ยนะครับก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ก็มีขายนะครับแล้วแต่คุณจะ สั่งซื้อแต่ที่ผมก็มีนะของผมจะเป็นแบบแท้กึ่งเนี่ยสอบถามได้ นะครับแล้วก็ ดุมครับดุมก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าดุมต้องเป็นดัมอยู่แล้ว นะครับนี่ดุมเป็นดุมแท้เอ้ยอันนี้ของผมเป็นดุมเทียบแท้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนดุมนะครับผมแล้วก็บูทกลางต้องเปลี่ยนด้วยนะครับใช้ของดิสไม่ได้มันยาวเกินต้องเปลี่ยนเป็นของดัม แต่ลูกปืนใส่ได้นะครับผมลูกปืนเอาของดิสมาใส่ได้นะครับเอาของดุมดิสมาใส่ได้นะลูกปืนนะครับแล้วก็ผ้าเบรกครับผมผ้าเบรกต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องซื้อใหม่ไม่ได้เปลี่ยนหรอกซื้อใหม่ครับซื้อเป็นของดัมนะครับหรือของแบบเบรกหนังดัมอ่ะนั่นแหละ แล้วก็ต้องซื้อนี้นะครับผมนี่ แกนลูกเบี้ยวนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ไม่ใส่ก็ได้หรือใส่ก็ได้แต่ของผมเอาของเก่ามาใส่นะครับผมแล้วก็ฝาดัมครับฝาดัมจะใช้เป็นเดิมก็ได้หรือเป็นปาดเป็นมิลลิ่งเป็นเจาะอะไรก็ได้ครับผมแล้วแต่ คนจะเลือกใช้นะครับผม ครับแล้วก็มือลิงครับผมมือลิงใช้ของเดิมหรืออะไรได้แต่ถ้ามันเบรกไม่ค่อยดีผมแนะนำเป็นของยาวๆหน่อยนะแบบของหนุ่ยของแต่งอะไรมาเนี่ยแต่ของผมจะเป็นยาวๆแบบอันละ100 กว่าบาท100 บาท ประมาณนี้นะผมแล้วก็สายเบรกครับผม สายเบรกก็ของผมเป็นของแท้นะผมเบิกแท้มาเลย นะครับ ผ้าเบรกผมก็เบิกแท้นะนี่ นะผมผ้าเบรกผมเบิกผมจะเน้นเป็นชุดหน้าแท้นะเพราะว่าความปลอดภัยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างครับผม ฝาดัมผมก็แท้นะครับนี่แท้ทำรอยสีเดิมอยู่เลยเนี่ยแต่ว่ามันก็จะเก่าๆหน่อยเพราะว่าผมได้มามือสองครับผม ครับส่วน ล้อก็ใช้อะไรก็ได้ครับแล้วแต่ใช้ของล้อเดิมได้นะ เนี่ยแปลงดัมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่อยากใส่กระจกนะครับก็ เจาะตรงนี้ผมก็เคยเจาะมาใส่กระจกตอนทำตรอนะเนี่ยเจาะมาออกมานิดนึงมันก็จะได้ประมาณนี้ก็จะใส่กระจกได้แล้วแต่คนใส่ เนี่ยแปลงดัมก็มีประมาณนี้นะผม ครับ นะก็มี มือเบรกบนนะครับเป็นของเวฟร้อยของกระจกเวฟร้อย โช้คหน้าดัมอะไรของอะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็ดุมดัม นะครับฝาดัมผ้าเบรกดัม มือลิงแล้วก็แกนลูกเบี้ยวของดัมหมดเลยนะครับผม เพลาก็เพลาอะไรก็ได้ครับผมแล้วแต่ผ้าเบรก ก็ผ้าเบรกอะไรก็ได้แล้วแต่คนจะใช้นะครับผมแล้วก็สายเบรกก็แท้เทียมแล้วแต่ครับได้หมด แต่ว่า แล้วแต่คนจะมีงบนะครับผมโอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคนอยากแปลงนะ ครับบูทกลางก็ต้องเปลี่ยนของดำนะครับเปลี่ยนไปใส่ของลิฟต์ไม่ได้มันยาวเกินครับแม่ก็เอาไปตัดก็ได้แต่ว่าผมแนะนำซื้อใหม่ก็ดีกว่านะครับผม คือแบบไม่ต้องเสียเวลาไปตัดไงซื้อใหม่ละประมาณ50 บาทประมาณนี้บูทกลางนะ นะครับผมก็ ถามว่า มันลื่นไหมนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะหมุนให้ดู นะครับนี่ก็แค่ยกขึ้นก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ยกขึ้นก็หมุนอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะหมุนไปหมุนมาเนี่ยมันลื่นมากนะครับผม หมุนให้ดู เนี่ยหมุนนิดเดียวลื่นแล้ว นี่นะครับสาเหตุที่วัยรุ่นทรงเชงเขาต้องแปลงดั้มนะครับเพราะมันลื่นแล้วมันเท่ด้วยนะครับมันไม่เหมือนดิสครับผมแต่ว่าดิสลื่นก็มีนะทำเอาก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับวัยรุ่นทรงเชงมันต้องดั้มอย่างแล้วอยู่แล้วนะครับทุกคนดูดิแค่แบบหมุนกิ๊กเดียวมันก็ลื่นแล้วเนี่ยดูดิลูกปืนข้างหน้าผมก็แตกแล้วนะ ดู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 โอ้โหอย่างลื่นเดี๋ยวมันจะหมุนกลับนะเนี่ยไงโคตรลื่นโอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ